วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับไม่มีอัปเดตไม่มีอะไรเลยนะครับ Blox Fruits ก็กำลังจะมาเร็วๆนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปเล่นสักทีเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าผมจะไปฟาร์มนะแต่ว่าเดี๋ยวรอ stream แล้วกันนะครับผมก็โอเคในวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนกดไลค์กันด้วยนะครับในวิดีโอนี้นะฮะในที่สุดนะครับก็อัปเดตนะครับแต่ว่าเป็นอัปเดตเล็กเหมือนเดิมนะครับมันให้เหตุผลว่าอัปเดตใหญ่กำลังทำงานอยู่นะครับกำลังแบบว่ารวบรวมระดมความคิดทำนู่นทำนี่กันอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะปล่อยเมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้นะครับไข่ที่ชื่อว่า Tone นะครับตอนนี้สามารถอีโวได้แล้วครับซึ่งเป็นตัวละคร Zebra นะครับจากเรื่องถ้าผมเดาไม่ผิดนะอันนี้น่าจะโทริโกะนะครับผม damage อยู่ที่ 3,352 ระยะ 36 วิโจมตี1ทีค่าคอร์สแค่ 475 เองนะครับก็อีโวไปเลยนะครับไข่ 60% Tone นะครับนี่ฮะ Zebra ใช่เลยครับผมตูดีโอ้โหทำไมเสื้อผ้าอะไรมันเลยดูโง่ๆจังวะโอเค Zebra ไปเราไปดูกันนะว่ามันเก่งขนาดไหนนะฮะก็เป็นตัวละครที่ไม่สามารถ trade ได้นะครับนี่ฮะไม่สามารถ trade ได้นะครับทุกคนก็ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับถ้าขึ้นไหลก็คือผมไม่รู้นะครับว่าไข่ฟองอื่นๆนั้นจะอีโวเมื่อไหร่นะจะอีโวได้เมื่อไหร่อันนี้ผมไม่มั่นใจจริงๆนะครับเดี๋ยวขอดูดิ 30% ไม่มีนะฮะอันนี้40ก็ไปแล้วนะครับ60ก็ไปแล้วนะครับโอเคแปลว่าไข่เนี่ยที่ผมเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมเอาย้ายไปอยู่ตัวไก่หมดแล้วนะครับสำหรับตัวของ Zebra นะครับเป็นตัวละครเนี่ยยืนพื้นนะครับผมเป็นตัวละครยืนพื้นนะครับแล้วก็ไม่มั่นใจว่าพออัพไปแล้วเนี่ยมันจะตีตัวแอร์หรือเปล่านะครับผมคิดว่าอัปเดตนี้มันน่าจะมีแค่2ตัวแหละนะครับผมขออภัยด้วยที่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปขออภัยด้วยนะครับมันรู้สึกเหมือนจะไม่สบายแล้วก็เจ็บคอยังไงไม่รู้ทุกคนคือผมยังไม่ได้ตรวจโควิดเลยนะ เพราะว่าครอบครัวผมติดไปประมาณ2คนนะครับซึ่งผมก็รอดอยู่นะไม่รู้ว่ารอดจริงหรือเปล่าแล้วก็มีเจ็บคอบ้างนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูครับว่าเป็นยังไงครับอันนี้คือหน้าตาตัวละครที่ผมจะรีวิวนะซึ่งมันเป็นอีเวนต์นะอันนี้ผมลืมไปนะครับว่าจะต้องให้ทุกคนนั้นได้ดูด้วยนะครับก็ quest ง่ายๆครับแค่กำจัด unit นะครับให้ครบ 15,000 ตัวแค่นั้นคุณก็ได้ไปแล้วนะครับ ไม่รวมใน map นี้นะใน map นี้คือตรงนี้ไม่สามารถกำจัดได้นะครับทุกคนในอีเวนต์ประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีเวนต์อีเวนต์หายไปแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับ เห็นมาตัวละครนี้อันนี้ผมไม่ทราบนะจากเรื่องอะไรใครรู้ก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับ นะชื่อว่ากรัสนะฮะนี่อ่านถูกหรือเปล่าน่าจะใช่แหละนะฮะแล้วก็มีสุ่มนู่นสุ่มนี่นะครับเหมือนเดิม เอาง่ายๆอีเวนต์แจกตัวนะครับ คือช่วงนี้ All Star เนี่ยมันเงียบนะครับ คนเล่นอยู่ที่หมื่นกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มไอ Anime Adventure นะครับผม เกือบจะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวได้เวลามาทำวิดีโอรีวิวตัวละครแถวๆนั้นได้แล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับ แล้วก็จะมี map Anime Warrior อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าทุกคนเล่นหรือเปล่านะ ส่วนตัวผมเล่นผมรู้สึกว่าโอเคอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวอัญเชิญมาเลยนะครับ โคลน10 ตัวครับทุกคน ผมเปิดไอ้นี่เอฟเฟกต์หรือยัง โอเค เปิดแล้วนะ เดี๋ยววางเลยครับ ตรงนี้นะฮะ โจมตีเป็น ตอนนี้ โอ้โห โจมตีเดี่ยวนะครับทุกคน damage อยู่ที่ 3,352 ครับ ระยะอยู่ที่ 30 โหวิโจมตีหนึ่งที โอ้ อันนี้ เดี๋ยว อันนี้คือใช้ปากพ่นนะ โอ้ย มีบล็อกอะไรอยู่ข้างบนนี้ด้วย โอเค ปากพ่น เอาง่ายๆ แค่พ่นครับ 5 ดาวนะครับทุกคน โอเคครับผม 675 อัปเกรดนะครับ damage เพิ่ม 3,350 ครับ อัปเกรดขั้นที่ 1 ครับ อัพได้ทั้งหมดประมาณ 6 ขั้นครับ แล้วก็ 1,800 นะครับ full aura นะฮะ damage เพิ่ม 1,200 โป๊ะ full aura โอเค ตรงนี้คือเป็นน่าจะเป็นโคนนะ เท่าที่ผม ดูนะ โคนใช่ไหม ไม่ใช่โคนเป็น full เป็น full เลยนะ ดูดิ ยา โอเค แค่ตะโกนแค่นั้นเองนะครับ ต่อมา 2,509 นะครับ damage เพิ่ม 2,400 แล้วก็ขั้นที่ 4 2,250 damage เพิ่ม 2,900 แล้วก็ขั้นที่ 5 3,050 นะครับ damage เพิ่ม 3,884 ระยะไม่เพิ่มเลยนะ โอเค นี่ระยะจะเพิ่มละ เฮ้ย ระยะจะเพิ่มละ ก็ 3,550 ระยะเพิ่ม 50 ครับผม 80 นะ แล้วก็ damage เพิ่ม 5,300 นะครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 17,000 นะฮะ แล้วก็ชื่อว่า Explosive All Area AOE Oh my god เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงพลังขึ้นเต่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือท่าอะไรอ่ะ โอ้นี่เป็นตีแบบ เป็นโคนนะ อันนี้ผมรู้สึกว่าไปเล่นพวก story น่าจะดีนะครับ เป็นตัวต้นเกมนะฮะ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ตีไปนะฮะ ต่อมาครับ 4,050 นะครับ damage เพิ่ม 6,800 แล้วก็ 5,050 damage เพิ่ม 9,500 ครับ อัพทั้งหมด 8 ขั้นจริง ๆ นะ นี่ฮะ 8 ขั้น damage อยู่ที่38,688 ระยะ 86 วิโจมตี 1 ที ผมรู้สึกว่าระยะไอตัวเนี้ยระยะมันไม่ค่อยโอเคนะ คือมันไม่ได้เป็นตัวที่เก่งขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับ ถ้าอัพตันเนี่ย damage อยู่ประมาณ175 นะ damage อยู่ประมาณ 70,000 นะ เออเอ้ย ถึงปะเออ ใช่ ประมาณ 70,000 80,000 ประมาณนั้นนะทุกคน นะฮะแล้วก็ตัวละครนี้อัพทั้งหมดนะครับอัพทั้งหมดแค่ 20,000 เท่านั้นเองนะครับซึ่งถามว่าดีไหมผมคิดว่าโอเคอยู่นะ อัพแค่ 20,000 damage ขนาดนี้วงขนาดนี้นะครับคือเอาจริงๆนะตัวที่มันเป็นแบบนี้มันสามารถเล่นได้หลายแบบนะครับก็ถ้า buff นะครับเวล1นะ damage อยู่ที่ 116,000 ครับ ประมาณนี้สำหรับตัวละครนี้ นะฮะไม่น่ามีอะไรครับคือไข่เนี่ยเอาจริงๆอ่ะไข่เดี๋ยวมันจะเปิดไล่ให้เปิดไปเรื่อยๆนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะเปิดครบทุกฟองเมื่อไหร่ซึ่งไอ้ไข่ 100% เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไข่ที่ค่อนข้างเก่งนะแล้วก็โกงด้วยก็เดี๋ยวรอดูกันเพราะว่าไอ้ไข่ 100% เนี่ยผมยังไม่มีเลยแล้วก็เป็นไข่ที่คุณนั้นจะต้องเล่นไอ้อันนั้นนะวนไปวนมาวนไปวนมาวนไปวนมาคือนานมากครับกว่าจะได้นะฮะทุกคนอันนี้ผมก็ ยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมคิดว่าจะหาซื้อเอาแล้วกันนะสำหรับไข่100เนี่ยไม่ไหวจริงๆนะตอนนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอีเวนต์ไอ้ไข่น่ะมันเอาออกไปหรือยังแต่ผมคิดว่าน่าจะเอาออกไปแล้วมั้งแล้วก็ เหลือทำการฟักอย่างเดียวนะครับผมรอไข่ฟักอย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับตัว Zebra นะ Zebra 60% นะครับไข่โทนนะฮะเอาเป็นว่าไข่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนสำหรับตัว Zebra เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าตัวไข่ถัดไปมันจะมีตัวเก่งกว่านี้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเก่งกว่านี้แน่นอนเพราะว่าไอ้ไข่ 40% ฟองที่แล้วหรือ 50% ฟองที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะพอๆกับตัวละครนี้อย่างไรก็ตามครับตัวละครมันก็แตกต่างกันไปตัวนู้นฟูตัวนี้โคนตัวบาบาบาวนๆไปครับตัวนู้นมีสถานะมันก็วนไปเรื่อยๆนะฮะมันไม่มีอะไรใหม่เลยตอนนี้ All Star ผมพูดจริงๆว่า All Star กำลังจะตายแล้วและผมก็กำลังจะหนีไปเล่น Blox Fruits นั่นเองเพราะ Blox Fruits อัปเดตโอเคเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมทุกคนใครที่ทำการฟักไข่แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยครับว่าตัวละครนี้ดีหรือเปล่านะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ